สวัสดี FC นะครับ ที่เข้ามารับชม FC ทุกท่าน ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกใบนี้นะครับ แล้วก็ต่าง FC ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับ มันนี้ที่มาผ้ามาเบิงกรงนก กรงนกไม้นะครับ นกเขา ที่เอาใส่ให้น้ำใช่เนาะ ว่าเอาใส่แต่มันสิขันบ่ <laughs> นี่ครับน้ำชัย นกจันครับนกจัน <coughs> น้องเพิ่นเอามาฝาก ว่ามันนี้ มื้ออื่นจังสิเอาไปตากแดดนะครับ อันนี้น้ำโชคเนาะ อากาศมันเย็นช่วงนี้มันเพิ่นเป็นเงาๆบ่ค่อยขัน จังไหนนะครับ ผมก็เพิ่งหัดเล่นนกเนาะ หัดเลี้ยงนกเนาะแต่ว่าผมบ่ต่อเนาะผมค้างไว้ ฟังเสียง เพื่อความสวยงามซื่อเนาะ โอเคครับ
ขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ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 